กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova และนี่คือเกม Dog Sim Online นะครับก็เหมือนเกมเมื่อวานนะครับที่เป็น Cat Sim Online นะฮะคราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นค่ายเดียวกันก็เลยลองมาเล่น Dog ดูนะครับผมเข้าไปเล่นมาแล้วแหละ 90% เหมือน Cat Online เลยนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะครอบคลุมเรื่องที่ไม่ได้พูดถึงใน Cat Online ด้วยเช่นการแต่งงานการมีลูกแล้วก็การสมัคร ID นะครับแต่ตอนนี้นะฮะก็เข้าไปเล่นกันก่อนดีกว่านะครับดูบรรยากาศของหมากันบ้างนะครับ มีทั้ง single player multiplayer อันนี้แล้วแต่เรานะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศ multiplayer เลยก็แล้วกันนะครับแปลมันไม่ให้เล่นว่ะมันต้องให้เราเข้าไปเล่น single player ก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างตัวละครก่อนแล้วค่อยไปเล่น multiplayer ได้ ก็จะเหมือน Cat ก็คือถ้า อยากเล่นกับเพื่อนก็ไปสร้างห้องอะไรได้นะครับมีอยู่แล้วในคำสั่ง multiplayer นะครับสร้างห้องได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเล่นคนเดียวก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ single player นะครับ ก็เดี๋ยวดูสายพันธุ์ของหมาที่มีครับ ก็จะฟรีแค่2ตัวนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะฮะแล้วก็จะตัวนี้เป็นต้นไปก็จะเสียเงิน นะครับก็มีหลายสายพันธุ์มากกว่า Cat นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาก่อนหน้า Cat นานเหมือนกันนะพูดถึง นะครับก็คนเล่นเป็นล้านเลยนะฮะCat มันเพิ่งเปิดไม่นานไงมีหมาหุ่นยนต์ด้วย <laughs> มีหมาหุ่นยนต์ด้วยนะก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับว่ามันปรับอะไรได้บ้างส่วนในพวกนี้เราเล่นเป็นกันอยู่แล้วเนาะคือดู cursor นะครับเหมือนแมวเลยอันนี้คือวิ่งเร็วใช่ไหม วิ่งเร็วนะครับโจมตีนะครับแล้วมีท่ากระโดดใส่ นะฮะศัตรูแล้วก็มีท่าเห่าที่ทำให้ศัตรูติด stun แต่ว่าหมามีกระโดดครับ นี่คือที่แตกต่างนะครับแล้วก็ศัตรูนะก็เท่าที่ดูเนี่ย ก็คล้ายๆกับCat นะ แต่ว่าจะมีศัตรูที่เป็นแมวอยู่ด้วยนะครับก็นะมีทั้งแมวมีทั้งหมาให้เราสู้แล้วก็มีคน เท่าที่ลองเล่นๆดูแล้วก็จะพบว่ามันมีคนเยอะกว่า มันมีคนเยอะกว่านะครับเดี๋ยวลองลุยกับกระต่ายก่อนแล้วกัน หนีไปไหนจ๊ะ ดนตรีก็ยังคล้ายๆกันเลยนะ <laughs> เฮ้ยติดเหรอจ๊ะ ไปเดี๋ยวหันหน้าตรงๆเลยโอเค แล้วก็อย่าลืมนะฮะจะคาบได้ป่ะ คือแมวมันคาบได้ใช่ป่ะแต่หมาคาบไม่ได้นะครับมีแต่คำสั่งให้กินเนื้อเลยกดค้างไว้นะครับ เพราะนั้นก็จะคล้ายเกมแมวมากแต่แมวมันจะคาบศพได้นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตคือ เกมนี้มันจะเจอคนเยอะถ้าเทียบกับแมวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือแมวเนี่ยจะต้องเสียเงินซื้อบ้านแต่หมาไม่ต้องครับหมาเนี่ยมีบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้ผมก็ลืมสาธิตให้ดู คือมันเป็นตรงจุดเกิดเลยอ่ะ มันมีบ้านให้อยู่แล้วนะครับสำหรับหมาเนี่ยบ้านเนี่ย ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อบ้านครับมีอยู่แล้วครับ พอเราเข้าไปชิดบ้านเนี่ยก็จะมีคำสั่งให้นอน ก็นอนได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ป้องกันอันนี้คือในกรณีที่เรามีลูกหรือว่ามี เมียใช้คำว่ามีเมียก็แล้วกันเอานั่นแหละก็คือจะไม่ให้เมียกับลูกเนี่ยออกไปสู้กับเราก็คือจะให้อยู่บ้านก็สลับกันได้นะครับส่วนนี้นี่เห่า ก็เห่าปุ๊บได้ EXP เพราะนั้นไม่มั่นใจว่ามาปั๊ม EXP ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเห่าก็ได้ EXP ดูดิ การ warp นะครับ warp เข้าไปไม่ใช่ warp เข้าไป ถ้าเป็นแมวจะ warp เข้าไปในบ้านใช่ป่ะแต่อันนี้คือเราสามารถ warp ไปที่สำคัญสำคัญของ map ได้ ก็จะเสียตังค์1,000ก็ warp ไปนะครับหรือจริงๆเราจะเดินไปเองก็ได้เห็น map มันใหญ่ๆอย่างนี้แต่เดินไปแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้วอะ แล้วก็บ้านเนี่ยก็เดินเข้าไปดูได้ครับแต่ขึ้นชั้น2ไม่ได้ครับผมลองละ เนี่ยก็คือเดินเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกับแมว นะ ก็แตกต่างกันประมาณนี้แหละที่เหลือปีกย่อยก็ต่างๆก็จะคล้ายๆแมวนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ เน้นเรื่องการทำลูกทำเมียเป็นหลักก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่ก็แล้วกันเดี๋ยวขอไปเก็บเลเวลต้องเลเวล5ก่อนนะครับถึงจะ มีเมียได้เพราะนั้นก็ตอนนี้ก็คือไปเก็บเวลสู้กับสัตว์ตามที่กำหนดได้เลยครับ นี่ครับเมื่อถึงเลเวล5แล้วนะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราสามารถไปหาคู่ของเราได้นะครับGot it นะฮะระหว่างนี้กำลังติดพันกับแมวเหมียวอยู่ จัดไปแมวนี่แน่ ก็ เดี๋ยวเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับหัวใจอยู่โอ้ใกล้ๆเลย เดี๋ยวไปหาหวานแหววของเราดีกว่าอยู่ไหนวะนี่ต้องหันอ้าว มันชนกับสนามมาว่ะมันกระโดดเข้าไปไม่ได้อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเดินหา คู่รักของผมก่อนนะฮะเกิดขึ้นมาในพิภพแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ครับเจอตัวอะไรสู้ไปก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องก็ได้มั้ง ไปหาคู่ของเราก่อนดีกว่าเพราะว่าจะได้เก็บเวลให้คู่ของเราด้วยนะครับ ไป นี่ไงเจอคู่แล้ว ต้องสู้เหมือนกันปะเนี่ยเหมือนเกมแมวปะเนี่ยใช่เลยเหมือนกันเลยนะฮะ แดชหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย เรียบร้อยครับก็ได้แฟนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตั้งชื่อนะครับเหมือนมีเล่นอีกตัวหนึ่งแหละนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ ระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวเล่นได้ก็คือที่รูปของเรานะครับแล้วก็กดที่ Family Tab คืออันที่2นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะ คลิกนะครับเลือกแฟนของเราได้แล้วเรียกเป็นแฟนเลยใช่ไหมหาเป็นคู่ของเรานั่นเองนะครับก็ หลังจากนี้ถ้าจะมีคู่เนี่ยไม่ใช่มีคู่ หลังจากนี้ถ้าจะมีลูก ก็ต้องเลเวล10ทั้งคู่นะครับก็เดี๋ยวขอไปทำ quest ขอไปทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ก็ จะบอกว่าไงดีคือ ตั้งแต่ตอนนี้เวลาเราสู้อ่ะก็คือจะคู่ของเราอ่ะจะไปด้วยแล้วไง เพราะนั้นก็จะทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปหาศัตรูสู้ดูนะครับนั่นไง ไอ้แรคคูนนะฮะ เดี๋ยวลองดูเอ้ยหนีเหรอ นี่แหละกระโดดชาร์จครับผม ดูมันร้องดิมายังคู่ของเรานี่ไงคู่ของเรามาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะวิ่งใส่ศัตรูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันเลือกได้นะถ้ากลับไปที่บ้านเราอ่ะ เหมือนที่ผมกดที่บ้านให้ดูใช่ป่ะมันเลือกได้ว่าจะให้ เจ้าแฟนของเราเนี่ย มันไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะให้อยู่ที่บ้านนะครับทำได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวขอเก็บเวล10ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไปดูระบบมีลูกกัน เอาล่ะตอนนี้ก็เลเวล10ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มันบอกว่าให้กลับมาหลับที่บ้านครับก็วิ่งชนที่บ้านเลยนะแล้วก็กดคำสั่งหลับนะครับ มันว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเอ้า <laughs> แค่นี้เองครับผม ก็ครับก็คือ เป็นลูกหมานะครับโอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็คราวนี้มา size mini เชียว นะฮะก็จริงๆมันก็ตกแต่งได้นะแต่ว่ามันต้องเสียตังค์ไงผมไม่เอานะก็ ท่านผู้ชมเล่นไปไกลๆมีตังค์ก็มาจัดการกันเองนะครับEnjoy Dog Sim แน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวเราค่อยไปให้ดงให้ดาวนะครับ โอเค นี่แหละบรรยากาศครับก็ คราวนี้ก็จะมีลูกของเรามาด้วยครับครบเลย3แม่ลูกนะครับรวมพ่อด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองไปสู้กับหมาตัวอื่นดูดิก็คิดว่าลูกก็น่าจะมาช่วยเราสู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งหาก่อนนะครับน่าจะอยู่ตัวนี้แหละจัดไปกระโดดกัดคอแง่งแง่งแง่งอยู่ไหนวะโอ้มันอยู่ตรงนี้อยู่นี้ มาสตันไปหนึ่งทีกระโดดกัด เอ้ยมาช่วยกัน หมดเลยครับ ลูกก็มาช่วยครับ เรียบร้อย ก็อรรถรสก็จะมากขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้มีลูกเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เปิดเมนูเข้ามาดูเห็นไหมก็เดี๋ยวยังมีอีกเหรอ ยังมีลูกได้อีกนะครับคือ เราต้องมีตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็ต้องเลเวล20แล้วไปนอนใหม่นะครับ อ้าวเหรอจะมีลูกได้อีกนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็มี ลูกสุนัขขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่เหมือนกับว่าจะเอาไปสู้ได้ป่ะเอาได้นะครับ เล่นเป็นลูกหมาก็ได้นะ เล่นได้ครบเลยทุกตัวนะฮะ ผมเข้าใจแล้ว Family Tree ของเกมนี้ก็คือแบบนี้นี่เองนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองออกไปที่ล็อบบี้ดูนะ จะได้ดูFamily Tree นะครับ ออกยังไงวะเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคอ่ะไปที่เมนูนะครับ ก็กด back ที่โทรศัพท์นะฮะก็จะขึ้นหน้าจอเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ไปเล่น multiplayer นะก็ใครอยากเล่นก็เล่นครับก็เหมือน Cat Online นะครับเหมือนกันนะครับแล้วดูด้านซ้ายบนครับจะมี Family Tree อยู่เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ผมอาจจะต้องเล่น ตัวอื่นหรือเปล่าอาจจะต้องเล่นลูกหมาหรือเปล่าพอเลเวล5แล้วไปแต่งงานได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องศึกษากันต่อไป แต่ตอนนี้คือ Family Tree ของเรานี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อยากจะได้ลูกอีกสักตัวหนึ่งก็ต้องเลเวล20นะครับทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับแต่ลูกหมาเรานี่อาจจะต้องไปหาคู่ตัวใหม่นะฮะ แล้วก็จะออกลูกหลานกันได้นะครับเป็นไงครับ นี่คือบรรยากาศนะครับอ๋อแล้วก็สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่อยากจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นนะครับมันไม่ได้มีบริการ sync ให้ เราจะต้องไปสมัครเองนะครับ ดูด้านซ้ายบนนะครับ Account เห็นไหม ก็ Account กับ Password เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ Register ได้ตรงนี้ นะครับ ก็ Register เลยนะครับ มันให้ใส่ชื่อเล่น Password ให้เหมือนกัน 2 อันนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล นะครับ เพราะนั้นก็จะมี4ข้อมูลให้ใส่นะครับ ใส่เสร็จกด Register ได้เลย นะครับ ทีนี้พอท่านผู้ชมเนี่ย โหลดเครื่องหนึ่งมาเล่นเนี่ย ก็เข้าตรงนี้ครับ ใส่ ID กับ Password ของเรา แค่เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยการสมัคร ID นะครับ ซึ่ง Cat Online ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นอันนี้ก็เรียกได้ว่ามาเสริมให้กันละกัน ใครชอบหมาก็เล่นเกมนี้ ใครชอบแมวก็เล่นอีกเกมนึง มันเหมือนกันประมาณ 90% เลยนะครับ ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ